สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เราจะมานะครับตรวจเช็คถังดับเพลิงเบื้องต้นนะครับ ถังหรือว่าเขาเรียกกันว่าถังแดงนะครับที่ถังเคมีแห้งทั่วไปที่เราใช้กันอยู่นะครับ ก็มีอะไรบ้างนะฮะ นะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเราก็เช็คตัวถังก่อนนะครับว่าไม่เป็นสนิมหรือ ไม่บุบไหม อ๋ออันนี้ก็ถือว่า ได้อยู่นะฮะแต่มันก็นิดนึง โอเคนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับอ่าคันบีบนะครับคันบีบตัวนี้นะไม่บิดไม่งอนะครับ นี่ครับคันบิดไม่บิดไม่งอนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับสลัก สลักนะครับและ ซีลซีลล็อกนะฮะ ไม่ฉีกขาดนะครับ อ่าต่อไปครับขั้นตอนที่สี่นะครับขั้นตอนที่สี่นะฮะสาย สายนะครับ สายฉีดไม่แข็งไม่แตกลายงานะครับ แล้วก็ไม่ฉีกขาดนะครับดูนะฮะ โอเคหัวล็อกยังอยู่โอเคนะครับ ขั้นตอนที่ห้านะครับ ขั้นตอนที่ห้าก็คือเกจวัดแรงดันนะครับ ห้ามตกนะครับห้ามตกไป recharge นะครับแล้วก็ห้ามตกไป overcharge นะครับให้อยู่กึ่งกลางในระดับที่อ่าพอพอเหมาะนะครับ คือถังดับเพลิงตัวนี้จะมีแรงดันเท่านี้พอดีนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ มันมันคว่ำถังดับเพลิงทุกครั้งนะครับให้แนบหูนะครับ แนบหูดูครับ อ่าส สารเคมีนะครับที่อยู่ในถังจะตกลงมาช้าๆนะครับ โอเค ถ้าตกมาแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บเนี่ยก็คือแบบว่ามันเป็นตะกอนนะครับก็ต้องรีบไปเติมใหม่นะครับ นี่แหละฮะคือการเช็คถังดับเพลิงเบื้องต้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ มาให้ความรู้เท่านี้ครับสวัสดีครับ